แม่เวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ซึ้งถึงลูกชายลูกสะใภ้หลังแต่งงานแบบนี้ เรียกว่าผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานแต่งงานของพระเอกหนุ่มซุปตาร์เบอร์ต้น อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์กับวิกกี้นักธุรกิจนอกวงการ ที่จัดขึ้นวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา และล่าสุดช่วงกลางดึกของค่ำคืนที่ผ่านมา คุณแม่พลอยไพริน คุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โพสต์ภาพงานแต่งงานของลูกชายกับสาววิกกี้ลูกสะใภ้ พร้อมเขียนข้อความขอบคุณและอวยพรอย่างสุดซึ้ง โดยคุณแม่พลอยไพริน คุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน เป็นสักขีพยานเฉลิมฉลองมงคลสมรสของลูกเวียร์ลูกวิกกี้ พร้อมด้วยคำอวยพรที่เป็นมงคลยิ่ง แม่หวังว่าลูกจะจดจำข้อคิดต่างๆ ในการใช้ชีวิตคู่ และนำเป็นแรงบันดาลใจ และพลังในการสร้างครอบครัว ให้มีความสุขความเจริญยั่งยืนนะคะ และเจ้าภาพก็ต้องขออภัย หากมีสิ่งใดที่ดูแลไม่ทั่วถึงนะคะหลังจากที่คุณแม่พลอยไพริน คุณแม่ของหนุ่มเวียร์ได้มีการโพสต์ภาพข้อความอวยพร ถึงลูกชายกับลูกสะใภ้ ก็มีแฟนๆ แห่เข้ามาแสดงความเห็นรวมถึงร่วมแสดงยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียว